เอาละครับท่านผู้ชมมาเจอกันเลยครับผมกับ Supermarket Spree นะครับโอ้โหเกมนี้มาดูกันเลยครับผมกับทุน หนึ่งพัน บาทครับสำหรับ การทำกำไรของวันนี้ เอาละครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายครับเจอกับ Supermarket นะครับ เกมสล็อต PG ครับวันนี้กับทุน หนึ่งพัน บาทครับนี่เลยครับ ไปมาดูกันครับเราจะทำกำไรได้กันเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ เริ่ม เปิดระบบไปก่อนแล้วครับเจ็ดบาทนะครับนี่เกม Supermarket ครับนี่ ในตรีมนี้เลยครับนี่ครับ บอกเลยเกมนี้เล่นสนุกมากเลยครับ พร้อมตัวคุณมาอย่างนี้นะครับนี่ องุ่นก็มีนะครับเนี่ยโอ้โหแปดบาทเนี่ยฮะเล่นเบ็ดเจ็ดบาทครับ พอได้ครับพอได้ครับ ขอให้ลุ้น free spin หรือเปล่าครับสำหรับเกมนี้ฮะโอ้โหสี่บาทโอ้โหแตกเยอะขนาดนี้ได้สี่บาทนะฮะ ห้าบาทนะมาตัวคูณสองมากับชีสมาหรือเปล่าโอ้โหมะเขือเทศกับ โอ้โหสเต็กมาอย่างนี้ครับ คูณสองมาครับสองตัวครับโอ้โห ได้เงินรางวัลก็โตวันไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับนี่เลยเป็นหนึ่งพันบาทครับ บวกมาแล้วร้อยกว่าบาทเองนะฮะเหลือเจ็ดบาทนะครับ สูตรในการเล่นของเราคือนี่เลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน ในเครดิตของเรานะครับนี่ครับอย่าเล่นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่งั้นเราจะ เจ๊งเป็นเซ็งเลยครับ เป็น scatter ตัวนี้โอ้โหมาแล้ว ได้รับไปเลยสิบ free spin ครับผม จังหวะนี้ แปด แทงมาแล้วมะเขือเทศครับคูณเก้ามาฮะสวยงามเลยครับผม จังหวะคูณเก้าครับ ว่าไงครับ คูณห้ามาสวยครับตกคูณมาดีฮะ คูณเก้ามาอีกทีฮะ โอ้โหสอง ช็อตไหลๆครับขอไหลเยอะๆนะฮะ เก้ามาครับ ครับเงินรางวัลก็โตครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทโอ้เกมนี้ถือว่า ตัวคูณมาดีครับเด็ด จังหวะช็อตจ่ายนี่จ่ายน้อยเกินไปหรือเปล่า เป็นเกมที่จ่ายไม่มากครับปกตินี่ฟรีสปินเข้าต้องมีหลักพันเข้าแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่เลย เราจะได้กำไรกันไหมครับวันนี้ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเองครับโอ้โหเจ็ดบาทครับเพิ่ม bet สักหน่อยแล้วกันครับเป็น bet สิบไปเลย ไอ้แตกไหมครับเอ้ย มาแล้วคูณสองครับโอ้โหห้าบาทนะเบส bet สิบโอ้โห รอจังหวะช็อตแตกหลายๆมีไหมครับเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้วครับ free spin ครั้งนี้มาลุ้นกันนะ เงิน free spin เราจะแตกไหมครับโอ้โหยี่สิบสี่ฮะสิบห้า สามเก้าแล้วครับคูณเจ็ดโอ้โหยังดีฮะนี่ สองร้อยกว่าบาท แจก free spin ฮะ ต้องหาตัวโบนัสใหญ่สักหน่อยแล้ว โอ้แตกไหมกล้วยมากล้วยแตกนะฮะคูณยี่สิบห้าฮะ โอ้โหสองร้อยห้าสิบเองฮะ คูณห้า กุ้งโอ้โหขนมปังมาฮะ คูณยี่สิบครับ นี่ ร้อยครับวันนี้ เจ็ดร้อยบาทเช่นเคยครับเนี่ย แบบนี้ต้องเพิ่มเบ็ดใส่เลยฮะ ไปเรามาครึ่งทางแล้ว นะลุ้น free spin อีกครับ แจกไอ้โอ้โหแจกดีครับ free spin ครับ แต่แจกไม่เยอะครับเกมนี้ แต่แจกดีครับใครมีเวลาก็เข้ามาเล่นกันได้เลยครับนี่ฮะโอ้โห มาอีกครั้งกับ bet ยี่สิบครับมาลุ้นกันเลยครับ free spin bet ยี่สิบ มาไงโอ้โหคูณยี่สิบผ่านครับไปกับตา โอ้โห ว่าไงครับสอง โอ้โหกุ้ง lobster มาท่านช่วยชีวิตทั้งทีครับนี่ขาหมูมาคูณห้าได้คูณสิบ โอเคครับนี่ ไม่แตกซะแล้วฟรีไปสุดท้ายว่าไงครับ ไอ้สวยครับได้คูณสิบมากุ้ง lobster แตกไหมฮะได้กล้วยมาก่อน โอ้โหกุ้ง lobster ไม่แตกเลยครับเนี่ย เกมที่แตกดีเหมือนกันครับเนี่ยคือวินเข้าดีครับแต่เงินรางวัลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับเกมนี้ครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับนี่จากค่าย PG ครับใครสนใจก็กดเข้าไปเล่นได้เลยครับนี่ แตกดีแตกบ่อยครับแต่จ่ายไม่เยอะครับสำหรับเกมนี้วันนี้เราก็กำไรกันเลยนะพันกว่าบาทนะฮะ พันสองนะ นี่นะ ห้าปั๊บ สามพันนี่เลยครับนี่ก็พัน นะฮะกำไรเอาครับสองพันบาทนะครับใครฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเกมนี้